มาดูข้อที่สิบกัน อันนี้เป็นข้อสุดท้ายของที่มีช้อยแล้วนะ กำหนดให้เงินเดือนของพนักงานกลุ่มหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ ถ้ามีพนักงานได้เงินเดือนสูงกว่า แปดพันเจ็ดร้อย บาท และ เก้าพันสามร้อย บาท คิดเป็น แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับแล้ว สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของเงินเดือนพนักงานกลุ่มนี้เท่ากับข้อใด สิ่งที่เขาให้เราก็คือค่า Z แล้วก็ค่า A ตามตารางแบบนี้ เรานี่ก็คือช้อย อ่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องโจทย์ของการแจกแจงปกติ การแจกแจงปกติได้กราฟ ถ้าเราวาดกราฟมันก็จะกลายเป็นกราฟรูปประมาณแบบระฆังคว่ำปะ อ่ะ มันก็จะได้กราฟแบบนี้ นี่คือกราฟของการแจกแจงปกติ ถูกต้องไหม อ่ะ เรื่องของการแจกแจงปกติที่เราต้องใช้เลยก็คือค่า z ค่า z จะเท่ากับอะไร ค่า z จะเท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วยค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือค่า เอส ดี ถูกต้องไหม แล้วสิ่งที่เขาต้องการโจทย์ถาม โจทย์ต้องการ เอ้ย โทษ โทษ มันคือค่าสัมประสิทธิ์การแปรผันก็คือ เอส ดี นี่ อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการใช่ไหม อ่ะ นี่คือค่า z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน เอส ดี สิ่งที่เราต้องรู้อีกก็คืออะไร อันนี้จุดสูงสุดตรงกลางนี้ ตรงจุดนี้มันคืออะไร มันคือค่า x bar นอกเหนือจากนี้ที่เราต้องรู้ก็คือ เมื่อมันเป็นการแจกแจงปกติเนี่ย ค่า x bar จะเท่ากับ ค่ามัธยฐาน แล้วก็จะเท่ากับค่าฐานนิยมด้วย แล้วเมื่อเอามันมาเกี่ยวข้องกันระหว่างเปอร์เซนไทล์กับค่า z สิ่งที่เรารู้คือยังไง เป็นการแจกแจงปกติ อ่านี้คือจุดสูงสุด ที่น้องๆรู้คือจุดสูงสุดคือ x bar ถูกต้องไหม อ่ะ อันนี้ xi ต่อไปค่า z จุดตรงกลางเนี่ยค่า z คือศูนย์ถูกต้องไหม แล้วถ้าค่า z มาทางนี้ก็จะกลายเป็นลบ แล้วถ้าค่า z มาทางนี้ก็จะกลายเป็นบวก ถูกต้องไหม อ่ะ แล้วต่อไปที่โจทย์ชอบถามเลยก็คือเปอร์เซนไทล์ถูกต้องไหม เปอร์เซนไทล์ตรงกลาง เปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ ห้าสิบ ถูกต้องปะ แล้วสิ่งต่อไปที่น้องๆต้องรู้ก็คือ พื้นที่ทั้งหมดเนี้ย พื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดนี้ เมื่อรวมกันมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น เมื่อเราแบ่งครึ่งพื้นที่ มันก็จะเป็นแบบ มันสมมาตรกันถูกต้องปะ เพราะมันเป็นการแจกแจงปกติ ทำให้เรารู้ว่าฝั่งนี้ก็มีพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และฝั่งนี้ก็มีพื้นที่ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เช่นกัน อืม ต่อไป ถ้าพี่กำหนดให้ตรงนี้ เป็น x หนึ่ง แล้วตรงนี้ เป็น x สอง และโจทย์ก็ให้เรามาว่า พื้นที่ตรงเนี้ย คือพื้นที่ B สิ่งที่เราจะรู้เอามาเชื่อมโยงกับเปอร์เซ็นต์ได้ก็คืออะไร เราจะรู้ทันทีว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ตรงนี้คือ ห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อย B เช่นเดียวกัน ถ้าโจทย์กำหนดมาให้ว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ C สิ่งที่เราจะได้ เราจะได้ว่า มันคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ ห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย C อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างค่า xi ค่า z แล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ ข้อนี้ก็รู้แค่นี้ แล้วก็รู้ว่า z คือ xi ลบ x bar ส่วนด้วย เอส ดี หรือ สัมประสิทธิ์การแปรผัน อ้าว มาเริ่มทำกันเลยแล้วกัน ข้อนี้ บอกว่าเป็นโค้งแจกแจงปกติ ก็เริ่มวาดโค้งแจกแจงปกติขึ้นมาก่อนเลย อ่ะ ต่อไป เขาบอกอะไรเรา เขาบอกเราว่ามีพนักงานได้เงินเดือนสูงกว่า แปดพันเจ็ดร้อย แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้องๆคิดว่า แปดพันเจ็ดร้อย จะอยู่แถวไหน เพราะมันมีมากกว่า แปดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ แสดงว่ามันก็ต้องอยู่แถวแถวตรงนี้ปะ ถูกต้องไหม เพราะมันมีมากกว่านี้ตั้ง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วต่อไป เขาบอกว่าอะไร เก้าพันสามร้อย แล้วก็คิดเป็น สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าแค่ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าสูงกว่าแค่นิดเดียวถูกต้องปะ เก้าพันสามร้อย พี่คิดว่ามันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้อ่ะ พอเรารู้แบบนี้แล้ว ทำให้เรารู้อะไรต่อ อ่า พี่จะวาดเส้นหนึ่งตรงกลาง อันนี้คือค่าของ x bar ถูกต้องไหม เขาบอกเราว่ายังไง เขาบอกว่าสูงกว่า แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย มีทั้งหมด แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่า พื้นที่ตั้งแต่ แปดพันเจ็ดร้อย เป็นต้นไปอ่ะ คือ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็รู้ว่าพื้นที่ฝั่งนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องปะ ทำให้เราหาพื้นที่ตรงนี้ได้อะว่าพื้นที่ตรงนี้อะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็แค่เอา แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ลบกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมที่พี่เคยบอกไปคือ พื้นที่คูณร้อยจะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันเราก็ได้เหมือนกันว่า อืม พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม น้องๆบางคนอาจตามไม่ทันเดี๋ยวพี่พูดให้อีกทีแป๊บนึงนะ อ่า เรารู้ได้ไงว่าพื้นที่ตรงนี้คือ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เพราะโจทย์กำหนดมาโจทย์บอกว่า คนที่เงินเดือนสูงกว่า แปดพันเจ็ดร้อย บาท มีทั้งหมด แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตั้งแต่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปอ่ะ รวมกันแล้วกลายเป็น แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็รู้ว่าตั้งแต่ตรงนี้ ถึงสุดนี้ มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่กับเปอร์เซ็นต์มีความสำคัญกันก็คือเมื่อเอาเปอร์เซ็นต์ไปคูณ พื้นที่คูณหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ในทางเดียวกันถ้าเอาเปอร์เซ็นต์หารหนึ่งร้อยก็จะออกมากลายเป็นพื้นที่แบบเป็นจุดทศนิยมแบบนี้ อ่ะ เราหาได้แล้วว่าช่วงนี้ ต่อไปก็มันจะสัมพันธ์กับค่า z ใช่ไหม ตรงกลางค่า z เป็นศูนย์ แล้วเราก็มาดูว่าค่า z ของ แปดพันเจ็ดร้อย คืออะไร โดยเอาพื้นที่ตรงนี้มาเทียบกับตาราง อ่า เราหามาได้แล้วว่าพื้นที่คือ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม ในตารางค่า z คืออะไร หนึ่ง ใช่ไหม ข้างนี้จะเป็น หนึ่ง ต้องมีลบไหม ต้องเป็นลบด้วย ถูกต้องปะ ทำไมถึงต้องเป็นลบ มันต้องเป็นลบเพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าค่า z เท่ากับศูนย์ไง แค่นั้นแหละ มันเลยเป็นลบ พอเราได้แบบนี้ ต่อไปที่เราจะทำ เราจะทำอะไร สิ่งต่อไปที่เราจะทำ เราก็จะนำสิ่งที่เขาบอกต่อก็คือ มีคนเงินเดือนสูงกว่า เก้าพันสามร้อย ทั้งหมด สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ลบกับ ห้าสิบ เหลือเท่าไหร่ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ลบ ห้าสิบ น้องๆคิดดูได้ สามสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ถูกต้องปะ แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เหมือนกันเลย เราก็เลยได้ค่า z ตรงนี้เท่ากับหนึ่ง เห็นว่าไหมว่ามันแบบสมมาตรกันเลย เห็นปะ เราได้อะไรต่อจากอันนี้ อ่ะ ต่อไปที่เราต้องทำ เราได้กราฟแล้ว เราก็มาดูที่อันนี้ มาดูต่อคือ ค่า z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วยสัมประสิทธิ์ การแปรผันถูกต้องไหม สมการที่หนึ่งเราหาได้แล้ว เราได้ระบบสมการสองอันแล้ว เพราะเรามีสองตัวแปรใช่ไหม อันแรกคือค่า z เท่ากับลบหนึ่ง x คือ แปดพันเจ็ดร้อย ส่วน x bar เราไม่รู้ติดไว้ เอส ดี เราก็ไม่รู้ก็ติดไว้ก่อน อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนสมการที่สองก็คือ หนึ่งเท่ากับ เก้าพันสามร้อย ถูกต้องไหม ลบ x bar ส่วนด้วย เอส ดี สิ่งต่อไปที่เราได้ เราได้ว่าอะไร เอ้ย พี่ขอโทษน้องๆ อันนี้มันไม่ใช่สัมประสิทธิ์ปะ มันคือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกต้องแล้ว เออ อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การหาสัมประสิทธิ์การแปรผันจะเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หารด้วย x bar แต่ได้กลายเป็นสัมประสิทธิ์ โทษนะ อันนี้ <laughs> อันนี้คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คือ S S คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ เอส ดี คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน จบ เคยปะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นระบบสมการที่สองแล้ว พอเสร็จแล้วเราจะได้อันนี้เราก็จะได้ว่า ลบ เอส ดี เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อย ลบ x bar อันนี้เราก็จะได้ว่า เอส ดี เท่ากับ เก้าพันสามร้อย ลบ x bar เราก็จะเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง เราจึงได้ว่า สอง เอส ดี เท่ากับเท่าไหร่ x bar ลบ x bar ลบลบ x bar ก็ x bar หายไปถูกต้องปะเหลือแค่ เอส ดี เราก็จะได้ว่า สอง เอส ดี เท่ากับ เก้าพันสามร้อย ลบ แปดพันเจ็ดร้อย เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หกร้อยปะ อืมถูกต้อง เราจึงได้ค่า เอส ดี เท่ากับ สามร้อย เราก็หาค่า x bar ต่อได้ใช่ไหม แค่เอาค่า เอส ดี ไปแทนค่าตรงนี้ สามร้อย x bar ก็จะเท่ากับ เก้าพัน สิ่งที่เขาต้องการถาม เขาต้องการ สัมประสิทธิ์การแปรผัน ซึ่งเกิดจาก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วย x bar ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เราได้เมื่อกี้คือ สามร้อย ใช่ไหม แล้ว x bar คือ เก้าพัน ได้หรือยังว่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็คือ หนึ่งส่วนสามสิบ ใช่ไหม แล้วทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย กลายเป็น สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคำตอบข้อนี้ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตอบ choice ไหน ตอบ choice ที่สาม ได้ไหม อ่ะ มาดูใหม่ ข้อนี้เป็นเรื่องของการแจกแจงปกติ เวลาน้องๆเจอโจทย์แจกแจงปกติ พี่คิดว่าก็ควรทำเลยอะ เพราะว่ามันง่ายนะ ส่วนใหญ่มันง่าย แค่จะหนักเรื่องของคิดเลขนิดเดียว ถ้า การสอบไหนที่มันโหดๆอะ เออ เลขมันก็จะยากหน่อย แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่มีอะไร มันเป็นหลักตายตัว คือ หาสิ่งที่โจทย์ให้มา แล้วดูว่าสามารถเขียนเข้ามาในแบบนี้ เขียนเป็นยังไงได้ มันจะทำให้เราเห็นชัดขึ้น พอเขียนไปเรื่อยๆ เราก็คิดในสิ่งที่โจทย์บอกมา อย่างเช่นอันนี้ พื้นที่รวมทั้งหมดของกราฟแจกแจงปกติมันจะเท่ากับหนึ่ง แบ่งครึ่งก็ต้องเท่ากับด้านละห้าสิบ ห้าสิบ ถูกต้องปะ แค่นั้นแหละ เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้คืออันนี้ นี่ นี่ แล้วก็หาพื้นที่ออกมา แล้วก็หาเป็นค่า z แบบนั้น พอเสร็จเราก็เอาค่า z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนโจทย์ข้อนี้ต้องการสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันก็เกิดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วย x bar เราก็หาได้แล้วก็คือเท่านี้ อ่ะ โจทย์ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรแค่ รู้ว่าการกราฟแจกแจงปกติเขียนยังไง รู้ว่า สิ่งที่โจทย์บอกมาเราสามารถแปลงเป็นกราฟ แล้วได้อะไรออกมาบ้าง ข้อนี้ก็แค่พยายามเขียนกราฟเข้าไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็พยายามแก้สมการจากสมการ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเลย อย่าลืมนะเวลาเจอโจทย์ กราฟแจกแจงปกติ รีบทำเลย มันง่าย อาจจะเสียเวลาคิดเลขนิดหน่อย แต่ก็คุ้ม มันง่ายมากสำหรับโจทย์แบบนี้